มันก็โดดขึ้นมาประมาณวันละ สามสี่พัน ห้าพัน นะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับผมทำรายได้จาก Lazada Affiliate ไป สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ที่เอามาโชว์เนี่ยไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะครับ แต่กำลังจะบอกว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ เดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังคร่าวๆในคลิปนี้ครับ ทำไมผมเลือก Lazada จำไว้ง่ายๆนะครับ TikTok นี่คือ หนึ่งลิงก์หนึ่ง Product คุณทำคลิปหนึ่งอัน รีวิวสินค้าตัวนั้น แปะลิงก์สินค้า แล้วลูกค้าต้องซื้อสินค้าตัวนั้นด้วยนะ คุณถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่น แต่สำหรับ Shopee และ Lazada นะครับ คุณจะเอาลิงก์มาฝากโพสต์ใน Facebook วิธีการก็คือนะครับ คุณสมัครเป็นสมาชิก Affiliate ของ Lazada หลังจากนั้นเอาลิงก์ของสินค้าตัวนั้นมาโพสต์ใน Facebook หลังจากนั้นน่ะเมื่อมีคนมาเห็นคลิปของคุณ แล้วเขาคลิกลิงก์ของ Lazada สมมุติว่าผมโพสต์สินค้า A มันไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะซื้อสินค้า A คุณถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่น เนี่ยข้อแตกต่างระหว่าง Lazada กับ TikTok มันอยู่ตรงนี้ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องซื้อสินค้า A นี่อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองคือลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องซื้อสินค้าตอนนั้น คุณก็ได้ค่าคอม หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าในรอบหนึ่งสัปดาห์ ลูกค้าคนนั้นคลิกลิงก์คุณครั้งแรก เข้าไปดูสินค้าแล้วปั๊บยังไม่ซื้อตอนนั้น และไม่ได้อยากซื้อสินค้า A ด้วย ในระยะเวลาช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดลูกค้าคนนี้ไปซื้อสินค้าอะไรก็ได้ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหมดเลย นี่คือข้อแตกต่างกับ TikTok นะครับ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละ ผมจะเรียกว่าหนึ่งลิงก์ไปหาอีกหลายๆร้อยร้อย product เพราะนั้นนี่คือความได้เปรียบ ถ้าเกิดคุณทำ Lazada คุณไม่ต้องทำคลิปเก่ง ผมจะสอนคุณให้ไปหา ไปเอาคลิปจีนมานะครับ ไปโพสต์ใน Facebook แล้วก็แปะลิงก์ของ Lazada เอาคลิกลิงก์เข้ามาปุ๊บ Lazada เก็บข้อมูลไว้เลยครับ เจ็ด วัน แล้วภายใน เจ็ด วันเนี่ย Lazada จะยิง ad ตามให้เราเอง นึกภาพป่ะ คุณแค่ทำหน้าที่โปรโมทลิงก์ เจ๋งป่ะ นี่คือสิ่งที่ผมทำได้นะครับ คือมันเหมาะกับคนที่ทำงานประจำ คนอายุเยอะๆ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านนะครับ ไม่มีเวลาทำคลิป ทำคลิปไม่เป็น ตัดต่อไม่เก่ง เรียนรู้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปลงมือทำได้เลย